วันนี้หนุ่มใหญ่จะพาท่านมาที่หมู่ที่เจ็ดตำบลวังดินอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ มาชมสวนไผ่กัน ไผ่นี้ปลูกมาประมาณสามสิบปีครับ ปลูกครั้งเดียว เขาจะไม่ตายครับ นะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก นะตัดอย่าไปตัดหมด กอนะครับไว้สักลำสองลำเดี๋ยวมันก็แตกมาทุกปีทุกปี ลำตรงนะครับ แข็ง มอดปลวกไม่ค่อยจะกินนะครับ แล้วก็ จะมีกลวงน้อย ส่วนมากจะ ตันแข็งนะเหมาะสำหรับทำนั่งร้าน หน่อก็รสหวานอร่อยครับเป็นที่ชื่นชอบของตลาด แต่ขายหน่อเนี่ยจะถูกนะครับไม่นิยมขาย ผมจะขายลำนะครับ เมื่อก่อนลำละสองบาทสามบาท ตอนนี้เนี่ย ลำละสามสิบบาทเขามาตัดเอาเอง ก็สะดวกสบายไปอย่างหนึ่งนะครับ ใครต้องการปลูกไว้กินหน่อหรือไว้ใช้ลำนะครับมีที่หัวไร่ปลายนาเนี่ย ปลูกได้เลย กล้าพันนะครับกล้าละห้าสิบบาท ใครสนใจก็ติดต่อทักมานะครับ วันนี้ นะทำอะไรก็ได้ที่มันใช้ประโยชน์ได้เยอะๆกินก็ได้ใช้ลำก็ได้นะแนะนำนะครับไม้ไผ่ซางมนหรือราชินีไม้ไผ่หรือไม้ไผ่ซางนวล วันนี้หนุ่มใหญ่ รายงานจากหมู่ที่เจ็ดวังข่าตำบลวังดินครับ